สามงาครับพี่น้องจงไว้ซ้ำนี้ก็พอครับเบื้องต้น จงไว้ซ้ำนี้ก็พอครับบ่มีไผสนเรื่องต้น งาใดเบาก็ได้ ต้นละสามงา เอา งาใดงาม งานี่เป็นหยัง เอางานี่งานั้นจงไว้มันอ้วน โอเค จัดเลยเบาเลย ค้อนกับบ่มีเนาะมื้อนี้มาทาบหลายคนจังหน่อยครับพี่น้องค้อนบ่พอครับ ซุมื้อจะทาบอยู่สองคนครับ มื้อนี้คนไทยมาเห็นน้ำกันเบิดครับวันศุกร์บ่ได้
คอนบ่พอหรือคอนไฮ
ค้อนหายบ่วันคนบ่พอค้อนหายบ่
ตุ้ง
นี่ครับ วิธีการตอกของเพิ่นก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องตอกเข้าให้ฮอดเนื้อไม้นะครับ นี่ ครับตอกเขาฮอดเนื้อไม้เลย เอาตัวใดอีกแผ่หนึ่งบาเล่เอาแงะเบิ่งดูบาเล่
นี่ครับนี่จิ้มออก
นี่ครับให้
นี่ครับ
ให้เพิ่นร่อนออกเนาะ
ครับร่อนไว้ครับร่อนไว้
นี่ครับอีกอันนึง จะใส่สามกิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ งานนี้อีกบาเล่นี่งานล่างอีกนี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมารับชมวิธีการเสียบกิ่งบักม่วงนะครับเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดนำกันหกคนครับมื้อนี้คนไทย ต้นเก่าก็จะเป็นพันธุ์ไอเดนครับพี่น้องก็จะเปลี่ยนเป็นเชอรี่นะครับช่วงนี้ เชอรี่ราคาดีครับพี่น้อง ก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับง่ายๆครับนี่ เดี๋ยวรอถ่าบอเล่เพิ่นตัวนี้จะบังจักหน่อยครับพี่น้องบ่เห็น เดี๋ยวบอเล่เพิ่นเฮ็ดครบเพิ่นครับเดี๋ยวเพิ่นจะมาปาดเสียบให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพอได้ไปปรับใส่บ้านเฮานะครับ ก็จะจงไว้ซ้ำนี้ครับสำหรับงาเลี้ยงนะครับตัดทิ้งเบิดครับแต่ละต้นจงงาไว้หน่อยๆจังซี่นะครับพี่น้อง ครับ ต้นหนึ่งก็จะใส่สามงาครับสามกิ่งนะครับ ครับก็จงไว้แค่นี้นะครับก็ตัดทิ้งเบิดนะครับ เอาเละมาเสียบให้พี่น้องเบิ่งด้วยวิธีการปาดด้วย
เอาไปกันฟาดได้ไป
ปาดแบบใด
ทีเด็ดทีเด็ด
ปาดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ครับกิ่งเพิ่นก็จะเรียกมาประมาณนี้ครับบ่ให้แก่หลายแล้วก็บ่อ่อนหลายนะครับ โอ้มีดนี่คมคมกริบเลยครับพี่น้องต้องใส่มีดคมๆนะครับ เขียนสองเทีย เสียบเข้าเลยบ่เลย นี่ครับ ง่ายๆครับพี่น้องแล้วก็ปรับใส่วันเฮาเบิ่งครับ ครับก็เสียบเขานะครับตามแผลที่เขา บากไว้นะครับ
มาไปหาดู
เดี๋ยวให้พี่น้องมึงดอกข้าวเสียบเลยบอเลย
เอาเอานี่ครับนี่ครับสวย
ทางนี้จะเข้าข้างในครับพี่น้องนี่เบิ่งข้างหลังมันบอเลยทางหลังนี่ครับทางหลังก็สิประมาณนี้ครับบ่หลายครับ
นี่ครับนี่ข้างนอกครับ
ทางที่ว่าเขาในเนื้อไม้ก็จะเฮ็ดให้ยาวๆจักหน่อยครับประมาณสองเซนนะครับพี่น้องสองเซนสามเซนครับ
นี่แม่แม่ปาดให้เบิ่งนี่
นี่ปาดเบิ่งไม้บอเลย นี่ครับกิ่ง
นี่ครับนี่ นี่ ครับ
นี่ครับ
นี่ครบ
ตั้งขึ้นในดอกตั้งให้พี่น้องมึงดอกปัดแล้วตั้งดีๆนี่ครับทั้งนี้จะเข้าเนื้อไม้ครับทั้งนี้จะออกข้างหลังครับทั้งเปลือกครับ นี่ครับใส่เลยบอเลย
นี่ครับตอกไปเลย
เนี่ยเอาใกล้ๆเบิ้ง นี่ครับลองปรับใส่บันเฮาครับพี่น้องง่ายๆครับ เอามาอีกอันนึงแล้วนี่งานนี่เห็นแล้ว เบ้าทิศเห็นยังอีกเนาะเบ้าทิศโลกโลกเลยครับพี่น้อง เสียบปั๊บแตกยอดทันทีครับพี่น้องเบ้าทิศจักเฮ็ดหยังบุนี่ นี่เบ้าเละเสียบซ่าๆพี่น้องมึงดูนี่ นี่เห็นบ่เนาะครับ นี่ครับ ก็จะให้ชิดนะครับชิดสำหรับแผลทางไหนทางหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับ ก็คือว่าช่วงนี้เพิ่นทางบ่เป็นหยังครับนี่ขอให้ชิดทางไหนทางหนึ่งเพิ่นจะติดดีครับพี่น้องแผลตัวนี้ก็ลงให้สนิทนะครับ แผลที่ห้องปาดนี่ ไปอีกบ่เลย
ปัดได้รอบเดียวสิดีสุดครับ
ถ้าฝันเทียเดียวจวดนี่คือว่าคมคมนี่ดีกว่าเนาะ
ครับสุดยอด
นี่เขาก็จะ งัดออกน้อยนึงครับพี่น้องนี่ครับ เหยียบลงไปเลย
ครับ จบไร
จบลายครับ
จบไร
เบ้าทิศแล้วแล้วเบ้าทิศก็สิมาพันครับบัดนี้พันให้แน่นแล้วเบ้าทิศ นี่ครับ ตัวนี้ดึงให้แน่นครับพี่น้องแปดรอบเก้ารอบบ่เป็นหยังครับดึงแน่นๆเลย
เรื่องอบไรก็ว่าเป็นหยัง
แห้งแน่นแห้งดีครับพี่น้องตัวนี้ พันแล้วก็เห็นหยัง
เนี่ย
ฉีดยากันเชื้อรา
นะครับ
ฉีดก้อนค่อยพันเบาๆทิศ
ผ่านกดไปขีดแน่
มันต้องพันแล้วค่อยฉีดค่อยดีครับพี่น้อง มันจะติดดี ครับ
ขาตอนต้นครับขาตอนต้น
เอาพันเบาทิศ พันงามให้พี่น้องมึงด้วย ครับพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับผู้ใดสิว่าจะเปลี่ยนพันธุ์ใหม่นะครับบ่ต้องย่านตายครับตัดเลย ต้นอายุสิบปียี่สิบปีก็ตัดได้ครับสามารถเสียบกิ่งได้เบิดครับบ่มีตาย นี่ครับพันเนียนๆดึงเนียนๆก่อนครับ ฉีดยาอีกรอบเบาทิศ
แลนเพียงตัว
ใส่ยาจังหน่อย บ่ต้องย่านเปลืองยา กันป้องกันเชื้อราครับพี่น้องนี่คือยากันเชื้อราครับผสมไว้นะครับ ก่อนที่ใส่ถุงนะครับพันแล้วฉีดยาแค่นึงครับพี่น้องแล้วก็ใส่ถุง สวมถุงแล้วก็มัดเลยครับ
ลุงเพิ่นจะตีออกง่ายให้
ถึกแดดได้เปล่าทิศ
ของใหม่นะครับธรรมดาที่ยาก
ของไม่เลย
ถุงไหม
ที่ยากครับ
ตียากใช่ไหมเด็ก
ปกติก็ต้องใส่ถุงใหญ่กว่านี้น้อยนึงครับพี่น้องนี่ถุงอยากน้อยอยู่ครับเนี่ย ถุงน้อยก็งาเบาทิศ
ใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวถุงใหญ่มาใส่แหน่เบาทิศ
อย่าโป้งนะ
อ่านง่าย
อัสลามแล้ว สงสา
นี่ครับก็ใส่ได้อยู่ครับแต่จะใส่ยากจังหน่อยครับแต่ถุงมันน้อยนะครับฟิตเกินไป
รเมียซอยเขาเสียใจ
ไม่ข้างนะ
ครับพี่น้อง เบาทิศกี่คันยางมาหั่น นี่ครับแล้วก็มัดเบาทิศ
มาเสียบไปนี่เสียบไปนี่ ผู้ชายคนนั้นเขาเพียงลวงเล่น
นี่ครับ มัดบ่ให้อากาศเข้าเลยครับมัดให้แน่นเงื่อนครับตัวนี้ก็ได้ นี่ครับลองไปปรับใส่บันเฮาเบิ่งครับพี่น้องง่ายๆครับ เปลี่ยนพันธุ์ใหม่นะครับ หรือว่าว่าง่ายๆคือว่าต้นเถาต้นสูงแล้วก็ตัดลงครับพี่น้องเห็นเป็นสาว เฮ็ดให้เป็นสาวให้แตกยอดใหม่นะครับพี่น้องตัวนี้ก็จะสามปีครับค่อยจะเอาลูกครับนี่ ครับทางนี้บาเล่ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆครับนี่เรียบ ตัวนี้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบาเล่ว่า
รับประกันเลยครับติดร้อยเปอร์เซ็นต์
รับประกันครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปรับชมนะครับที่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วสองอาทิตย์ครับพี่น้อง บาเล่เพิ่นทำไปแล้วสองอาทิตย์เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมครับก่อนเลิกงานนะครับพี่น้อง
แถวแรกนะครับแถวสองนี่แหละ
แถวแรกเนาะไปชมแถวแรกเนาะบาเล่เฮ็ดไว้เนาะ
แถวแรกนะครับเนาะ
เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปรับชมกันครับ
มาเสียเลย
นี่ครับง่ายๆลองปรับใส่บ้างนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆบ้านเฮาที่ว่าอยากเปลี่ยนพันธุ์บกม่วงใหม่ หรือว่าอยากเฮ็ดสาวบกม่วงนะครับ คือว่าเพิ่นต้นสูงแล้วนะครับก็ตัดลงมาเสียบกิ่งใหม่ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เก็บกินง่ายนะครับ พี่น้อง การทาบก็ต้องทาบหนาฮ้อนครับพี่น้องจะติดดี หนาฮ้อนนะครับ ทาบหนาหนาวก็จะติดยากจักหน่อยครับบ่ค่อยแตกยอดปานใด
ปัจจุบันอยู่ที่จอกกันบ่วะ
หรือว่าถ้าเขาทาบหนาฝนก็โอกาสติดเชื้อราก็หลายครับพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นเบ้าก่อยครับเพชรถาผม ผมก็ ถึงไปเบิ่งนักศึกษาวันดาอยากเฮ็ดหยังหลายอย่างแหละครับมื้อนี้เดี๋ยวก็มาเฮ็ดซอยเบ้าก่อยนะครับ พอดีมีโอกาสก็ถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันครับพี่น้อง ซาก็หมู่จักหน่อยครับ บ่ทันหมู่ ซ้ำเบ้าก่อยเฮ็ดผู้เดียวครับมื้อนี้ เป็นไดเบ้าก่อย <laughs> เฮ็ดผู้เดียว ยังยาบ่ผสมยาบ่ ยาเบิดบ่ นี่ครับพี่น้องยากันเชื้อรานะครับ เพิ่นก็ได้ผสมไว้แล้วนะครับนี่ ก็ก่อยจะเอาไปฉีดนะครับพี่น้องนะครับ เป็นยายากันเชื้อรานะครับต้องเอาไปฉีดครับพี่น้อง ฉีดก่อนที่ว่าเขาจะมัดถุงนะครับ ก็ลองหาเบิ่งบ้านเขานะครับ ผมว่ายากันเชื้อราบ้านเขาก็มีเฮือนครับอาจจะเป็นคนละยี่ห้อแต่ก็ใส่ได้เฮือนครับพี่น้อง ใส่แทนกันได้เบิดนะครับ นี่ครับลองปรับใส่เบิ่งนะครับพี่น้อง ก็สิว่าพี่น้องก็สิว่าเพิ่นทาสีเฮ็ดหยังนะครับนี่ครับ สำหรับบ้านนี้อากาศร้อนแห้งครับพี่น้องประมาณสี่สิบองศาขึ้นนะครับช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ ก็ต้องทาสีเพื่อกันบ่ให้ต้นร้อนแล้วก็ใส่ถุงพรางแสงครับตัวนี้เอิ้นถุง ตัวเหลี่ยมๆนี่เอิ้นถุงพรางแสงหรือว่าถุงกันร้อนนะครับพี่น้อง เวลาแสงแดดส่องมาเพิ่นก็จะสะท้อนกลับนะครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้เพิ่นร้อนแห้งนะครับ ซอยบ่ให้ต้นร้อนนะครับบ่ให้กิ่งเพิ่นร้อนข้างในนะครับ เพื่อให้แสง สะท้อนกลับนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาพี่พี่น้องไปรับชมนี่จักหน่อยครับพี่น้อง ที่เพิ่น นั่งได้เก็บผลผลิตนะครับสำหรับ สำหรับสวนนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์จีดครับพี่น้องนี่ ลูกดกต้นเตี้ยครับต้นหนึงก็บ่เกินบ่สูงเกินสี่เมตรครับพี่น้องแต่ละต้นนะครับ เวลาเก็บผลผลิตแล้วเพิ่นก็จะตัด ตัดแต่งทุกปีครับ ตัดหัวตัดขางนะครับตัดเบิดครับ ไม่ให้ต้นสูงนะครับพี่น้องนี่ครับงามๆดกๆครับพี่น้อง พันธุ์จีดนะครับ ดกๆงามๆต้นเตี้ยครับพี่น้อง ทางพุ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วครับเดี๋ยวก่อนเลิกงานผมจะพาพี่พี่น้องไปรับชมตรงที่ว่าเพิ่นทาบไว้ ได้สองอาทิตย์นะครับพี่น้องว่าจะ แตกหน่อยแตกหลายสำใดนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับตอนก่อนจะเลิกงานนะครับ นี่ครับพี่น้องมือแรกที่เริ่มทาบนะครับจะเป็นร่องนี้ครับ เปิดโซพี่โซน้องนุเบาก่อย สองอาทิตย์ครับพี่น้องนี่จะสามอาทิตย์พอดีได้เปิดถุงครับ อู้ตัวนี้คือไงแต่เบาก่อย นี่ครับพี่น้องเห็นบ่เนาะครับนี่ แต่คือตัวนี้นะครับเพิ่นก็แตกหน่อยนึงแล้วครับพี่น้องนี่นี่ครับ ตัวนี้ก็จะ กำลังจะแตกตัวนี้บ่ก่อย แต่ตัวนี้โอ้เพิ่นแดดลวกครับพี่น้องนี่ แตกไงแล้วครับสองอาทิตย์แตกไงแล้วแดดลวก ก็จะต้องใช้มีดตัดเปิดอากาศหน่อยนึงเนาะน่าจะเป็นเป็นวันอาทิตย์ครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาเปิดแล้วครับนี่ นี่ครับจะเปิดอากาศเขาหน่อยนึงครับนี่ถ้าบ่อากาศบ่เข้าก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังครับถึงมันจะจะลวกตายเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นไหมคือเก่าครับพี่น้อง ว่าเป็นหยังครับเอาปิดไว้คือเก่าบ่ก่อยเฮาบ่ได้เอายามาพ่นน้ำเนาะ กำลังเลิกงานครับพี่น้องพามาชมบรรยากาศก่อนครับ ขาดจริงนะครับได้สองอาทิตย์ครับก็จะใส่ มีดตัดน้อยๆครับมาเปิด เปิดปลายเพิ่นบ่ก่อยเอามีดนั่นเปิดเบิ่งดู เปิดหน่อยนึงให้อากาศเขา จะเปิดเพราะให้อากาศเขาได้ก่อนนะครับพี่น้องครับเปิดมุมพุ่นบ่ก่อยนั่นละมุมถึงนั่นละ ก็เอาปลายมันกี้เลย นะครับ ปลายมันกี้ออกหน่อยนึง นี่ครับพี่น้อง จะเปิดซ้ำนี่ก่อนครับนี่ วิธีการเปิดถุงนะครับก็จะล้มจังน้อยครับ น้อยๆครับไม่ได้เปิดหลายครับพี่น้องนี่ ครับ น้อยเดียวแค่ว่าขอแค่ให้อากาศเขาได้นะครับพี่น้องนี่ เปิดนิดนึงให้อากาศเขาได้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวอีกอาทิตย์ต่อไปก็จะมาเช็คอีกทีนึงก็จะเปิดขึ้นหลายแบบนี้ครับเปิดหลายขึ้น อาทิตย์ต่อมาก็จะเปิดประมาณนี้ครับพอเพิ่นทางออกทะลุถุงแล้วก็จะเปิดเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆครับกิ่งทาบครับสองอาทิตย์ครับพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งอีกอันนึงครับพี่น้อง นี่เป็นร่องเบ้าเอี่ยมกับเบ้าก่อยครับเป็นทาบไว้นะครับสองอาทิตย์หน่อยๆครับพี่น้องไม่ถึงสามอาทิตย์ครับ วิธีทาบจริงนะครับก็ง่ายๆก็ลองปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับพี่น้องโอ้เป็นไงเนาะเบ้าก่อยรุ่นโอ้เขียวๆอยู่ โอ้แตกเบิดครับพี่น้องงามๆคือเก่าครับพาพี่พี่น้องก็เบิ่งใกล้ๆดูเบ้าก่อยนี่ นี่ครับพี่น้องก็จะล้มจังหน่อยนะครับขอโทษขออภัยครับ ว่าเป็นหยังครับนี่เพิ่นแตกหน่อยนึงครับเอ้ตัวนี้ถือว่าแตกหลายครับพี่น้องตัวนี้แตกหน่อยนึง ตัวนี้ก็แตกหน่อยนึงติดทั้งสามงาเลยครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะเปิดเปิดผมก็ปิดไว้คือเก่าครับแต่ปกติก็จะเอายากันเชื้อราครับแต่มีเชื้อราหน่อยนึงนะครับยากันเชื้อรามาฉีด ปิดไว้แล้วก็จะเปิดอากาศให้เพิ่นครับพี่น้อง ครับอาทิตย์ที่สามนี่ก็ใหญ่แล้วผมว่าโอ้งามงามครับ งามปิดไว้คือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเปิด ก็จะเปิดอากาศให้หน่อยนึงครับสำหรับที่ว่าเขา แยกยอด เปิดออกหน่อยนึงพอได้ให้ เพิ่นมีอากาศเข้าไปแต่ว่าบ่ให้เพิ่นร้อนหลายนะครับเพิ่นก็จะได้ใหญ่เร็วๆครับพี่น้องเปิดนิดนึงครับให้อากาศเข้า ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับพี่ๆน้องๆบ้านเฮากับวิธีการเสียบกิ่งนะครับ เสียบกิ่งบักม่วงนะครับเปลี่ยนพันธุ์ใหม่นะครับก็ง่ายๆครับสำหรับ ผู้ใดที่ว่าต้องการเปลี่ยนพันธุ์ใหม่หรือว่าต้นมันสูงเกินไปนะครับพี่น้องก็ตัดลงเฮาก็เสียบใหม่ครับ เฮาก็รอให้กิ่งมันแข็งแรงกับประมาณสามปีก็ได้กินลูกคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับให้พี่ๆน้องๆบ้านเฮาไปลองไปปรับใส่เบิ่งครับ อยากจะรอติดตามรับชมกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพิ่นเพิ่นติดเต็มเบิดแล้วเปิดแล้วผมมีเวลาผมก็จะถ่ายพี่ให้น้องได้รับชมอีกเทื่อนึงครับผม ก็สำหรับคลิปนี้น้อยโคกลางก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมมีความสุขความเจริญครับ ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมครับรอติดตามรับชมกันนี้ครับว่าจะงามส่ำใดนะครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม